ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดินหลาดใหญ่นะคะ
ของกินเยอะมาก
ถูก อร่อยลงตัว คือมะพร้าวเลย ทุกคน
หอมช็อกโกแลตมากครับ
ถูกต้องมากเอาจริงใครมาที่นี่ก็ต้องแบบว่า แวะมากินให้ได้นะคะสำหรับก๋วยเตี๋ยวต้มยำเราจะต้องแข่งขันกันพูดคำว่าเรารักโค้กหรือว่าโค้กซีโร่ให้ได้ยาวที่สุดถ้าคุณแม่พร้อมแล้วไปจับเวลา
เรารักโค้
ถูกต้องค่ะคุณแม่ตอนนี้ไป7
ให้ยาวที่สุดครับผม
นาที 7 วินาทีแล้ว
<laughs>
ว้าย้
โอ ย นะ
คุณแม่หมดแล้ว คุณแม่จะล้มตึงแล้วหรือ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โซนะคะ
ผมข้าวโอ๊ตนะครับ
สำหรับแคมเปญเรารักโค้กของ Coca-Cola หาดทิพย์นั่นเองนะคะบอกเลยว่าแคมเปญนี้ทีเด็ดมากๆเพราะว่าเราจะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวที่ภาคใต้ไปโอ
โอปักใต้บ้านเราฮิฮิฮิโอโอปักใต้บ้านเราฮิเฮ
ภาคใต้มา เฮ้เฮ้ เฮ้ได้ไหม เฮ้เฮ้
ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนอะไรครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดินหลาดใหญ่นะคะ
ของกินเยอะมากแล้วยิ่งูเรามาที่ถนนคนเดินหลาดใหญ่นะครับร้านที่เราพลาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือร้านติงลี่ข้าวมันไก่ครับ
ถ ก คือ งั้นเราลองทานกันเลยไหม
ลองเลยครับผมของพี่โซเป็นอะไรครับเนี่ย
ของพี่โอจะเป็นข้าวมันไก่เนื้อน่องส่วนของพี่โอเป็นอะไรคะ
ของผมเป็นข้าวมันซีฟู้ดนะครับผมบอกเลยว่าน่าทานมากๆครับผมมาลองพร้อมๆกันเลยครับผม
เป็นข้าวมันไก่ที่ ข้าวมันอะ
ของข้าวมันจริงๆครับ
ถูกอร่อยลงตัวแต่ที่สำคัญนี่เลย
เพราะว่าโค้กกินกับอะไรก็อร่อยนะครับผม
ถูก ส่วนโซเป็นคนที่รักสุขภาพเหมือนกันพี่โอ๊ต
เป็นคน healthy
ฉะนั้นนี่เลยโค้กซีโร่รสชาติใกล้เคียงเลยใกล้เคียงกับโค้ก original เลย ซึ่งวันนี้เราไม่ได้มากินเฉยๆนะพี่โอ๊ตเรามีกิจกรรมด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะไปร่วมเล่นสนุกกันนะคะกับพ่อค้าแม่ขายแล้วก็คนทั่วไป
นักท่องเที่ยว
กับกิจกรรมนี้เลยเรารักโค้กสุดลมหายใจ
ลมหายใจ
เกมนี้บอกเลยว่าเราจะมาทดสอบพลังปอด
ว่าแข็งแรงแค่ไหน
ใช่ซึ่งวันนี้นะคะเราจะต้องแข่งขันกันพูดคำว่าเรารักโค้กหรือว่าโค้กซีโร่ให้ได้ยาวที่สุดใครพูดได้ยาวกว่าการรับของรางวัลไปเลย
วัน
ท้าดา มากันแล้วกับคนแรกที่จะมาเล่นกิจกรรมกับเรา
เล่นเกมกับเราใช่ครับผม
พี่ชื่ออะไรนะตอน
ใหม่อะ
พี่ชื่อใหม่โอ้เค
โอ
พูดคำว่าอะไรดีคะ
โค้กซีโร่
โค้กซีโร่เอาแล้วคุณใหม่อยากเล่นกับใครคะระหว่างคุณพี่โอ๊ตคนเก่ากับคุณน้องโซคนสวย
โค้กน้องสดคนสวย
ถูกต้องเลยถ้าพร้อมแล้วจับเวลา
ถูกต้องที่สุด
โค้กซีโร่
นานแล้วนานแล้ว อุ๊บ
16 วินาทีเก่งมาก
16วินาที มีลุ้นนะครับมีลุ้นถ้าพร้อมแล้ว จับเวลา
โค้กซีโร่
พี่สาวครับ สวยจังเลย
หยุดดิ
เกือบไป
เกือบจะชนะ
เกือบจะชนะ
ซึ่งภายในย่านโอทาวภูเก็ตนะคะ โดยเฉพาะถนนหลาดใหญ่ ก็ยังมีร้านมือเยี่ยม ซึ่งเป็นร้านที่คนพื้นถิ่นเนี่ยเขาแนะนำว่าห้ามพลาดเลยทีเดียว ถือเป็นร้านยอดฮิตของนักท่องเที่ยว เป็นร้านคาเฟ่ที่สามารถมานั่งชิลได้ ดื่มเครื่องดื่มเย็นๆอย่างโค้กซีโร่ให้สดชื่น คลายร้อน ที่สำคัญคือเจ้าของร้านเนี่ยเป็นกันเองน่ารักมากๆเลย
แล้วนอกจากนั้นถ้าใครจะมาที่หลาดใหญ่และอยากซื้อของฝากต้องร้านนี้เลยครับร้านอากองเป็นร้านที่ขายขนมของฝากหลากหลายชนิดเลยหรือใครจะมาแวะซื้อโค้กซีโร่เย็นๆเพื่อเติมพลังเดินหลาดใหญ่ก็ได้นะครับและที่สำคัญคนในร้านก็มีอัธยาศัยที่ดีคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเราด้วยครับ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ถนนคนเดินหลาดใหญ่นะคะซึ่งช่วงเวลาประมาณนี้มันจะเป็นช่วงเวลาที่พ่อค้าแม่ขายเขาจะเริ่มออกมาแบบ
ถนนคนเดินหลาดใหญ่นะครับผม คนเยอะละคนเยอะละใช่ครับ
ตั้งแผงอะไรใดๆแล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่เขาตั้งเสร็จประมาณหลัง4 โมงก็จะมีแบบนักท่องเที่ยวมาเดินช้อปปิ้งซึ่งบอกเลยว่าเรายังมีอีกหนึ่งร้านที่คนแถวเนี้ยเขาแนะนำมาเขาบอกว่าให้ไปให้ได้เป็นคาเฟ่ชื่อว่า Always Summer มีคนบอกว่าร้านเนี้ยดังมากแล้วก็สวยมากด้วย
ซัมเมอร์ใช่ เมนูนี้คือเมนูอะไรครับพี่โซ
อันนี้คือ Into the Wood นะ คะแล้วก็อันนี้คือ
Into the Wood นะครับผม ช็อกโกแลต fudge ครับผม
ใช่แล้วใครจ่ายเงินเอ่ย
ก็ต้องผมพร้อม
ว้าย
จะเลี้ยงอยู่แล้วครับผม
อุ้ย งั้นเรามาลองชิมกันไหม
งั้นตอนนี้เราใช่มาลองกันเลยครับผมว่า
คือมะพร้าวเลย
มะพร้าว
ทุกคนมันคือมะพร้าวเลยเอาจริงๆ
แม่เจ้าโวย
เอาจริงๆอุ้ยอร่อยมากอันนี้เซอร์ไพรส์สุดๆเมนูต่อไปคืออะไร
โอ้โห เป็นเค้กช็อกโกแลต fudge หอมช็อกโกแลตมากฮะ
มันไม่หวานแบบ หวานวาวอ่ะ
มันด้วยเมื่อเราทานคู่กับโค้กนะครับผม ทานกับอะไรก็อร่อยนะครับ
โค้กซีโร่นะคะใครที่บอกว่าเป็นห่วงเนอะเรื่องสุขภาพเรื่องแบบว่าลด healthy อะไรใดๆก็สามารถทานโค้กซีโร่ได้เพราะว่ารสชาติของเราเนี่ยใกล้เคียงกับ original
Healthy รสใช่ครับผม ใกล้เคียงกันใช่ครับ
ทาดา เปิดตัว
สวัสดีค่ะ
เปิดตัวเปิดตัว
คุณพี
ค่ะ
ใช่ครับผม
่ชื่ออะไรคะ
ชื่อฝนค่ะ
ชื่อฝนค่ะซึ่งเดี๋ยวพี่ฝนวันนี้จะมาเล่นกิจกรรมกับเรากับกิจกรรมนี้เลยเรารักโค้กสุดลมหายใจ
อ๋อพี่ฝน ลมหายใจ
เลือกหนึ่งคนเราจะมาแข่งขันกันใครพูดได้ยาวกว่าการรับของรางวัลไปเลย พี่ฝนจะเลือกใครดีคะ
พี่ โอ๊ตค่ะ
ว้ายเลือกโอ๊ตเลยเหรอคะ
ค่ะเลือกโอ๊ต
ซ้อมไหมซ้อมไหมซ้อมไหม
ซ้อมมาได้ค่ะ
ซ้อมซ้อมซ้อมหนึ่งสองสาม
เรารักโอ๊
โอ๊ย
ต
โค้ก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 เรารักโค้
เดี๋ยว อ๋อโอเคค่ะ
ก
ชอบไหม
พูดผิดค่ะ
ชอบไหมชอบไหม
ชอบไหม
ชอบชอบแล้ว
ชอบแล้วโอเคอะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจะเป็นคนจับเวลาให้
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
สู้ๆครับ
เรารักโค
ไปอีกครับ ไปอีกครับ ได้อีกครับ ได้อีกครับได้อีกครับพี่ฝน ชอบมากเลยชอบ
โอเค
โอ้โห
เอ้ยตั้ง16วินาทีแกทำไม่ได้หรอก <laughs> โอเคถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไป
พร้อมนะครับ เรารักโค
อุ๊ยหมดเวลาแล้วค่ะอันนี้กดเร็วมากนี่คุณโอเขาได้ไป13วินาทีเท่านั้นแสดงว่าคนชนะคือใครพี่ฝน
โอ้โห
พี่ฝนเอง
เก่งมากฉะนั้นพี่ฝนนะคะรับรางวัลจากโคคาโคล่าหาดทิพย์ไปเล
เย้
ยเอาคนนี้ไปเลยเอาคนนี้ไปเลย
นี่ครับ
ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะที่พี่ฝนแนะนำมาเป็นร้านที่แบบว่าคนในพื้นที่จะต้องมากินเลยชื่อร้านว่า
ใช่ครับ คนในพื้นที่แนะนำมาเลยใช่ครับ ชอก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณนะครับผมแล้วร้านนี้นะครับเขาเคลมว่ารสชาติเนี่ยตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ย
ถู ก
รสชาติเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนรสมือเลยพี่โซเป็นเมนูอะไรครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะอันนี้เป็นบะหมี่ต้มยำน้ำนี่น่ากินมากของพี่เอาไปอะไร
น่าอีทจริง ของผมเป็นบะหมี่แห้งต้มยำโบราณครับผม
ถูกต้องมากเอาจริงใครมาที่นี่ก็ต้องแบบว่า แวะมากินให้ได้นะคะสำหรับก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
หมูนุ่มมากด้วยครับ
ใช่พี่โอ๊ตแต่ว่าอาหารแซ่บๆแบบเนี้ยมันต้องคู่กับเครื่องดื่มที่แบบซาซาปะ
รู้สึกสดชื่น เหตุผลที่เราต้องทานโค้กร่วมกับอาหารอย่างอื่นด้วยนะครับผมเพราะว่าโค้กกินกับอะไรก็อร่อยนะครับผม
คุณแม่วันนี้หนูมีเกมให้คุณแม่เล่นกับเกมนี้เลยเรารักโค้กสุดลมหายใจคุณแม่จะเลือกคำไหนดีคะ
ลมหายใจ
เรารักโค้ก
คุณแม่ต้องเลือกด้วยระหว่างเขากับหนูคุณแม่จะแข่งกับใคร
แข่งกับคนหล่อ
ว้ายถูกต้องคุณแม่
ยินดีครับยินดีเลยครับ
หนูอยากให้คุณแม่แข่งกับเขาเลยถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
เรารักโค้
ได้อีกครับแม่ได้อีกครับ โอ้
โค้
ไปอีกครับแม่
ก
อย่าได้ยอม
ว้ายคุณแม่17 วินาทีแล้วต่อไปของคุณข้าวโอ๊ตถ้าพร้อมแล้ว
ผมจะพูดคำเดียวกันเลย
1 2 3ไป
เรารักโค
4 วินาที
เอ้า
ว้าย
ผมว่าอย่างเมื่อกี้มันต้อง40 วิแล้วไม่ได้4 วิ
4 วินาทีฉะนั้นคุณแม่ชนะไปเดี๋ยวเราจะมอบของรางวัลให้กับคุณแม่ด้วย
เย้
เรารักโค้ก
เรารักโค
มาแล้วคุณแม่กติกาเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลย
แม่แต่งคนรูปหล่อดีกว่า
ได้ครับ
คุณแม่เก่งมากค่ะ
ได้เลยครับแม่
โอเคถ้าคุณแม่พร้อมแล้วไปจับเวลา
โอ
เรารักโค้
ถูกต้องค่ะคุณแม่
ให้ยาวที่สุด แกล้งหน่อยครับแกล้งหน่อยครับ
ว้า
โอ้
ย
ย นะ
คุณแม่หมด คุณแม่หมด คุณแม่จะล้มตึงแล้วลืมกดกับคุณแม่
บอกผมก่อนนะ
22 วินาที
ผมพูดคำเดียวกันเลยนะ
ถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3
เรารักโค
คุณแม่สู้เขาคุณแม่สู้คุณแม่สู้นี่คุณแม่เก่งมาก คุณแม่เก่งมากคุณแม่หน้าแดงแล้วค่ะคุณแม่ คุณแม่เอาอีกคุณแม่เอาอีก หมดเวลาได้ไป15 วินาท
อันนี้จริงีจัง
อันนี้จริงเลยจับเวลาจริงด้วยคนที่ชนะก็คือคุณแม่แม
เฮ้
วเย้
เดี๋ยวมอบของรางวัลให้กับคุณแม่เลยครับครับคุณแม่ขอบคุณมากเลยนะครับ
จากโคคาโคล่าค่ะทิปนั่นเองขอบคุณคุณแม่คร
ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาร่วมสนุกกันนะคัรับผม
บ กติกาง่ายสุดๆเลยเราจะให้พูดคำว่า โค้กซีโร่
ซีโร่
ให้ยาวกว่าเราสองคนเรียนเชิญนะคะ
มาเรียนเชิญครับ สักนิดนึงนะครับ
1 2 3ไป
โค้กซีโร่
ได้อีกครับ ได้อีกครับ
หุยชิวมาก
เพิ่งเริ่มต้น
หุยชิวมาก
เพิ่งเริ่มต้นได้อีกครับ
หุยชิวมาก
โอ้โห ครึ่งนาทีแล้ว อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โห18 วิ
18 วินาทีคุณพี่เก่งมากคุณพี่อยากแข่งกับใคร
อยากแข่งกับใครครับ
ระหว่างหนูกับผู้ชายโอเค
อ๋อ
เขารู้แล้ว
เอาได้ยินเนาะ
เขารู้แล้วว่าแข่งกับฉันคือชนะ1 2 3โค้กซีโร่
เอาจริงนะเอาจริงนะน้องเขาไม่ธรรมดานะ อุ้ยมีลุ้นมีลุ้น หมดโอ้
หมด
ย
คุณพี่เป็นฝ่ายชนะไปและนี่เลยมีของมาให้ด้วยนะคะคือกระเป๋าจากโคคาโคล่าหาดทิพย์นะคะ
เป็นฝ่ายชนะ เย
ขอ้บคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับทานยำแหนมให้อร่อยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าโค้กกินกับอะไรก็อร่อยนะครับ
ถูกนี่น่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้วเป็นพ่อค้าขายโค้กที่แบบว่า
ตัวจริงเสียงจริงโอ่เคครับ
ใช แข่งกับเพื่อนหนูได้ไหม
ได้ครับผมมาเลยฮะมาครับ
1 2 3ไป
เรารักโค้
มันเสียงดังแต่มันก็แพ้ เสียงดังมันก็แพ้มันเสียงหมด
ก
13 วิ
13 วิ
ได้ครับผม
ถ้าพร้อมแล้ว1 2 3
เรารักคุณ
โอ้ มาซื้อโค้กหน่อยครับมาซื้อโค้กหน่อย ได้อีกครับคุณพี่ได้อีกครับได้อีกครับอุ้ย เฮ้ยเหมือนเอามือ โอ้14 วิ
เก่งมากคุณพี่แต่ว่าคุณพี่ชนะไปฉะนั้นนะคะก็ได้รับของที่ระลึกไปเลยเป็นกระเป๋าจากโคคาโคล่าหาดทิพย์นะคะขอบพระคุณนะคะ
ครับผม โอ้ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ตลาดนี้นะบอกเลยทุกคนจะเปิดทุกวันอาทิตย์นะคะช่วงเวลาตั้งแต่ประมาณ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปฉะนั้นใครที่มาเที่ยวที่ภูเก็ตก็สามารถมาเดินเที่ยวที่นี่ได้เลย
ขอบคุณแคมเปญดีๆเรารักโค้กจากทางโคคาโคล่าหาดทิพย์ด้วยนะครับ
และที่สำคัญนะคะฝาก YouTube ด้วย
HTC Channel ด้วยนะครับฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะครับ
ใช่แล้ววันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ